สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศช่วง บ่าย 4 โมง เอ้า แซ่ลำกิ่งที่ยังเห็นอยู่ไปทางไหน อ๋อมันออกไปได้ เวทีนะครับ บรรยากาศ ช่วงหัวค่ำ ช่วงหัวค่ำ แจกฟรีอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์เบ้นมาแต่หัวค่ำ เขาจะเอาไฟมาส่งไหมบ่
ครับผม
ปกติเราสิมาค่ำเด้วันนี้เรามาตะเวน
โอ้ยมาทำนี่ล่ะบ่เห็นซื่อ
เอาละ โอ้แล้วเขาส่งไฟมาจาก เอียงก็ ชัยภูมิเลย เพิ่นมาเช็คตรวจทานงานครับ เนี่ยของแท้ของแท้ มันโมเมนต์หน่อยๆเนาะไฟกลายจักมันหยังแน่เนาะเต็มเวทีอยู่ มันเป็นแนวเฮ็ดง่ายเนาะ
ไปของกันเลยยังบ่เบิดอยู่เดี๋ยวนี้
มันแล้ว <laughs> ของเห็นไรอีก <laughs> โอเค เป็นใดของแท้ อันนี้คือว่าจีแล้วแต่ละอันน้องเนี่ยโอ้ ได้ มันมีแต่ละแผนกของแต่ละแผนกแล้วก็แต่ละแผนกอีกครับ หมุนไปสักคน ขออนุญาตหมุน
โอ้บ่ได้ยินเสียงอันนี้หนวกหู
<laughs> ฮึด โอ้ยปวดเงาค่ะ เอ้า วันนี้ ไฟลงไหมครับไฟมาลงไหม ข้างห่าง เพราะว่าเพิ่นเอาไฟมาแต่ชัยภูมิ อาจารย์เบนก็เลยมาตะเวนมาเมือง เพราะว่าไฟหลายหลอดมันเสียช่วงที่ฝนตกใส่ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงคำรามจากท้องฟ้านะครับพี่น้องครับเมื่อกี้นี่ ฮะ
บ่แม่นเสียงเพิ่นน่ะขนเบียร์ลงมัน
บ่แม่นวังที่เฮากินข้าวไหม ที่หลวงพ่อไปนั่งเล่นนำเฮาไหม
คือบ่ได้ยิน
เสียงดังตึ้มล้วน เสียงฟ้าร้องก้องกังวาน หน้าฮ้านก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แนวม่วนแนวซื่นครับ สถานที่ก็ดีดี เป็นเดินโรงเรียน หนองไม้งาม2บ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอบุรีรัมย์เมืองบุรีรัมย์ โถ อร่อยดีเฮาก็มาฮอด โนโน มันขึ้นหลังคาเฮียนแล้วนี่ มันขึ้นหลังคาเฮียนแล้วบ่ธรรมดาเลยนี่ นี่เห็นบ่นี่ ดาราเด้ดารา
อันพาสิบ่เสียบ่เหรอ
โอ้ย กระเสียหมดดิตัวเนาะ
ปัญญาลมพัดไปสิได้บ่มันเห็นบ่
แม่หาแนวปักเลยครับปักหมุด
ปักหมุดไว้ก่อน
แม่น นี่เห็นบ่เพิ่นปักหมุดไว้นี่เพิ่น เอาตะปูไหมมันลงทุนตะปูซี่ตัวนี่
นั่นละ
ม
มองรถีสิหัว
ตะปู
นั่นละมองรถสิหัว
ข่อยบ่ได้เอาหมอนมานำแหม่ข่อยเก่งไว้
หมอน
เอามาตั้ง
เอาหมอนมาเต็งอัน
โอ้แต่ข้านี่เห็นยังกูขอบคุณเหรอ กำลังจะถามอันข้าวอันขึ้นโค้งหลังคาเฮียนไหม โอ้
ลงตะไคร้บ่นี่ ลงดาวเรืองบ่
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีเลยเนาะ เออ บ่แล้วอยู่ติ้งๆบ่แล้วนี่
จองพื้นที่ด้วยกัน
เพิ่นใส่ตะปูตอกเนาะตะปูจี้มันไหม บ่อยู่ให้มันหูไป
เมื่อยแต่ว่านั่งนี่ล่ะ สามเซล โอ้ยพี่น้องขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ เพิ่นก็ต้องกันไว้เด้เพิ่นก็ต้องดึงเชือกดึงหยังไว้
มีลมด้วย
เออช่วงนี้มันหน้าฝนก็ต้อง เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ มันต้อง เซฟไว้หลายๆอย่างเพราะอุปกรณ์แต่ละอย่างมันเป็นใช้ไฟฟ้าใช้ไฟ
โทรศัพท์หนูเปิดแสงมาเดี๋ยวท้ายไปท้ายมาแสงลดแสงลดมันลดไป
เพราะมันเป็นน้ำมัน พี่น้องอันนี้คือเสียง
อันนี้เสียงแท้เสียงจริง
เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะของมันเด้
คนชมบรรยากาศแล้วนะทุกคนหนูไม่ได้
ก็สิบ่ได้เว้าตัวนะเพราะว่ามัน
อาจจะบ่ได้ย่างถามไทยผู้ใดนะคะพี่น้องอยู่ในช่วงที่แบบว่า บ่ได้คุยนำไผแหมพี่น้องมันเป็นแบบว่า ทุกวันนี้หนูห่างผู้คนมากเลยนะทุกคนไม่ค่อยได้คุยกับใครบ่ว่าผู้ใดก็ตาม แต่ว่าส่วนใหญ่สิคุยกับแม่แก้มแล้วก็ไอ้แซมส่ำนั้น มันเหมือนความเมื่อยไหมพี่น้องบางเทื่อเราแบบว่า เมื่อยแล้วก็เลยแบบว่าบ่ค่อยได้คุยกับไผ
อืม
ย่างผ่านผู้ใดก็บ่ได้คุยก็คือก้มหน้าอย่างเดียวเลย
ฮ้องมาแล้วพี่น้องเอ้ย
คือจั่งคนเป็นโรคซึมเศร้านี่บางเทื่อแต่ว่าบ่แม่นเดะ มันเป็นเหมือนว่าเราแค่ไม่อยากคุยกับใครเฉยๆจั่งซี้
เขาเอิ้นว่ามันอิ่มจุดอิ่มตัว
แต่ก่อนเป็นคนอารมณ์ดีนะแต่ว่ามันไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นอะไร
ของมนุษย์ อืม เมื่อฮอดที่มัน
ขี้คร้านเว้านำคนแหมเออ
รำคาญมันเบื่อ มันเบื่อกับสิ่งแวดล้อมแล้วมันรู้ว่าสิ่งแวดล้อมเป็นแบบนี้แบบนี้มันก็เบื่อมันก็บ่อยากคุยนำไผบ่อยากสุงสิงนำไผเราเอิ้นว่า introvert
แม่นเหรอมันหลายอย่าง
เออเป็น introvert
ผู้ลางคนเขาเจ้าอาจจะหยอกเราแหละแต่ว่าบางเทื่อ
introvert คือการอยู่ผู้เดียว
บ่บางคนเขาหยอกเราแหละแต่ว่าบางเทื่อคำเว้ามันแรงไปเราแบบว่า เรารับบ่ไหวเราก็เลยขี้คร้านเว้านำ
เออ
มันก็เลยเป็นจั่งซั้นตั้งแต่นั้นมา
เป็นการถ่ายคลิปที่บ่ลงทุนเพราะว่าขี้คร้านย่างนั่งเล่นนี่แหละ
บ่ได้ขี้คร้านย่างมันปวดขา สาดเลาสิปลิวไปเห็นอยู่นั่นล่ะนางอะสาดอีแม่เลาปลิวสาดอันนี้ให้เลาคืน
มันบ่เกี่ยว มันพับไว้อยู่แล้ว หลายคนก็สิบอกว่า
บ่แม่นดอก
<coughs> ขี้คร้านขี้คร้าน ความเว้าความว่าขี้คร้านของคนนี่คือต้องนอนอยู่เรือนเดะ
เจ้าเบิ่งขนาดหนูอยู่ใกล้บ้านแท้ๆบางเทื่อก็บ่ได้คุยกันเดะอยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ค่อยได้พูดกันก็มีนะ
แม่น
แนมหน้ากันแล้วก็
เพราะว่าอั่น ปกติน้องเบียร์เลาสิเป็นคนที่ติดโซเชียลมาก
ซุมื้อนี้ว่างก็ฟังเพลงเนาะ คันบ่ฟังเพลงก็คือนอนไปเลยจั่งซี้นะ
อะไรแม่โอ้
แม่มันบอกว่าไปปักตะไคร้แม่
<laughs> โอ้ยน้ำท่วมเลยแม่ผมปักตะไคร้นี่น้ำท่วมเลย เพราะมันเป็นเดินเป็นหนองไปเลยนี่อยู่นี่ ขอบคุณทุกใจพี่น้องครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ